โอเค มาต่อนะคะ ลายหอมนวล วีโอมันเต็มข้อมูลมันเต็มสุก็เลยถัก เดี๋ยวสุให้ดู การหานะคะ เราหา คุณสุขึ้นเจ็ดสิบก็จะได้สิบ สิบลายนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบละโอเค ไม่ครบแล้วเราก็ เจ็ดสิบห่วงจะได้สิบลายพอดีนะคะจะได้อกสามเก้าสี่สิบถึงสี่สิบสองนะคะ ถ้าเราตัวใหญ่กว่านั้นก็เพิ่มใต้รักแร้ได้นะคะขึ้นเท่านี้พอนะคะคือตอนนี้ก็จะได้ถึงสี่สี่ห้าสี่หกได้ โอเค โซ่สามแล้วเนาะ โซ่สามเสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด โซ่เจ็ด x สามสามห่วง ต่อเนาะ ซึ่งนี้คุณสุอาจจะไม่อัดวีโอเพราะว่าคุณสุปวดขาถ้าอัดมากถ้านั่งมากปวดขา ที่จริงก็ต้องตั้งโต๊ะนั่งโต๊ะเหมือนเหมือนแม่ดามเนาะ แม่ดามก็นั่งเก้าอี้ก็ ถักสบาย สองสามสุนัขนั่งพื้นนะ โอเค สุดแล้วค่ะ สุดแล้วเราก็จับมา จับมาอย่าให้มันบิดกันเนาะ โอกาสบิดจะยากอะถ้าเราเชื่อมทีหลังแล้วก็นับขึ้นมาหนึ่งสองสาม ถึงสามปุ๊บเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะคะ เสียบเข็มเข้าไปปุ๊บเราก็ ดึงผ่านเลยเนาะ ดึงผ่านมาเนาะ จบละนะคะ คือเราก็เอ็กก็ได้ไม่เอ็กก็ได้แต่คุณสุไม่เอ็กคุณสุสอดเข้ากลางเลย สอดเข้านี่เลยค่อยๆเอ็กทีหลัง ค่อยดึงลวดทีหลังนะมันก็จะเข้ากลางเลย ขึ้นโซ่สี่นะคะ อ๋อไม่ใช่ ขึ้นโซ่หกเพราะว่าเราจะ เว้นเราจะ ช่องกลางมันจะเป็น สองห่วง ลายถัดไปเนาะ โซ่สาม ระหว่างลายกั้นด้วยโซ่สาม นี่ก็ สองเสารวบ อันนี้คือแถวที่สอง แล้วก็กั้นด้วยโซ่สาม มันสุดจะกั้นด้วยโซ่สามระหว่างกีบสองกีบนี้ นะเสายาวๆนะ พันหัวเข็มตลอดนะตอนนี้ แถวแรกเราจะไม่พันหัวเข็ม เราหาเราจะไม่พันหัวเข็มนะคะคอคอเดียวนะคะ ลายต่อไปจนเสร็จพันหัวเข็มนะคะโอเค งี้คุณสุก็จะเชื่อม เชื่อมตรงนี้เนาะ เราเข็มเล็กดีกว่าเมื่อกี้คุณสุทำแล้วก็ทำยาก เอาเข็มเล็กๆดีกว่า เมื่อกี้ทำยากมาก ลงตรงไหนก็ลงนะคะ ไม่มีอะไรไกลตัวทำไงให้มันอยู่กันก็พอละ ถ้ามันตึงๆก็แปลว่ามันมีเส้นที่เราเกาะ ดึงใหม่ ถ้าถ้ามันลำบากนะเข้าตรงนี้เลยเนี่ยเข้าตรงนี้ เข้าห่วงมันเลย ถ้ามันลำบากนะ ถ้าไม่ลำบากก็ ทำมันจะเนียบฝา เดี๋ยวดึงเสร็จแล้วก็มาทำด้านนี้อีกทีหนึ่ง เหมือนล็อกล็อกสองฝั่งนะคะ แล้วก็โอเค ได้ละเห็นไหม โอเคได้ละ เสร็จแล้วก็ ถักต่อ พอดีวีโอยังไม่ยาว ก็ ถักไป โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้งตลอดนะคะต่อไป แถวแรกไม่พันนะคะ แถวแรกก็คือ คอเดียว สองคอ โซ่ ห่วงโซ่สาม อันนี้ก็โซ่เจ็ด เอก โซ่เจ็ด โซ่เจ็ด เอ็ก สามเหลี่ยมอ่ะคอวีหรือคอกลม ตอนหาหาเหมือนกัน มาแตกต่างกันตอนที่เราขึ้นขา ลายที่สองนะคะ ระหว่างเสาสองเสานี้ก็ถูกกั้นด้วยโซ่สองนะคะก็ถูกคำนวณแล้วโซ่สามไม่สวย อันนี้สองเสารวบคุณสุถึงกั้นด้วยโซ่สาม กันด้วยโซ่สามแล้วก็ สองเสารวบ ตอนนี้ก็ไปดูแพทได้นะตอนนี้ ดูแพทได้ขึ้นขึ้นขึ้นให้แล้วเนาะ เพื่อนบอกให้ขึ้นเฉยๆก็ขึ้นเฉยๆนะ อ่าใน พันหัวเข็มสองรอบแล้วก็ลงตรงนี้ เสาสองเสากั้นด้วยโซ่สองคนนี้สุดทำกั้นด้วยโซ่สองนะคะถ้าถ้าเป็นงานของคุณสุ แต่แพทน่าจะกั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็โซ่สามแล้วก็เอก เอกตรงห่วงไอ้โซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็ โซ่เจ็ดแล้วก็เอก แต่ตอนนี้ก็จะเหลือตอนนี้ก็จะเป็นสองห่วง โซ่สามแล้วก็ทำต่อนะ เป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสองห่วงแล้วต่อไปก็จะเหลือ เนี่ยขึ้นตรงนี้คือนะ ก็ดูแพทต่อ เริ่มให้แล้วเนาะ เริ่มให้แล้วก็ไปดูแพทต่อเนาะ สิบดอก โอเค นะ โอเคสุดตัดวีโอแค่นี้นะคะ สอนแค่นี้เนาะไปดูแพทต่อ หาได้เนาะไม่น่าจะยากหรอก โอเคค่ะสวัสดีค่ะ